อ้าว สวัสดีครับ 5 โมงสิเที่ยงแล้ว มื้อนี้ลูกค้าเข้าหลายครับ ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว 30 บาทเหมือนเดิม แต่กี้เฮ็ดงานอยู่ในศูนย์ครับ บ่มีเลยครับ 30 บาท มีแต่ 45 50 อยู่ในเมือง นี่นำบ้านนอกครับ บักหลาย ถ้วยส่ำกัน นี่ ถ้วยส่ำกันครับ แต่ว่าราคาแตกต่าง แต่ก็รสชาติก็บ่หนีกันครับ มา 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 นะครับเด้อ มาเด้อนี่ ซดน้ำก่อน โอ้ แซ่บ แซ่บ ฮ้อนๆ เป่านิดนึง โหระพา ใส่กับกะปิ ครับ ครับ แต่กี้เฮ็ดงานอยู่ศูนย์ เงิน 100 ส่ำได้ก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึ่งครับ ค่าเติมน้ำมันไปก็เฮ็ดงานมื้อละ 50 บาท เหลือแต่ซื้อก๋วยเตี๋ยว มาเปิดร้านเจ้าของ อยากกินหยังก็ได้กินครับ แต่ว่าได้เฮ็ดบัญชีเองก็คิดหลายอย่างคือกันเด้ครับ ผู้ใดคิดจะเปิดร้านนะครับเด้อ ถ้าไผบ่เฮ็ดบัญชีก็ เงินสิ้นเดือนมาก็บ่มีเก็บคือกันครับ ผมเก็บมื้อละ 10 บาท พอได้ว่าเก็บ เฮ้ย ลูกชิ้นบักใหญ่หนึ่ง ไปกินทีหลัง พริก ถ้าเป็นเด็กน้อยบ่แนะนำกินนะครับ อาจจะแสบท้องได้ ผู้ใหญ่ก็แสบได้กันครับ มันบ่ได้เป็นกระเพาะ นี่ผมกิน คนก็ถามว่า มันมีอีหลีบ่ก๋วยเตี๋ยว 30 บาท มีครับ มี แล้วอยู่บ้านผมได้หลาย ได้หลายนำ แซ่บนำ หลายครับ โอ้ หลายแฮงครับ ลูกชิ้นจนได้แบ่งออก มา ผู้ใดมัก มาเด้อครับเด้อ กดไลค์กดแชร์เด้อครับเด้อ ขอบคุณครับ